สวัสดีครับผม ตอนนี้ เราอยู่ที่อยุธยาแล้วฮะแล้วก็ หลังจากที่ไปเที่ยววัดกุฎีดาวมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเที่ยว วัดพระงามนะครับ ประตูแห่งกาลเวลานะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยครับผม นะฮะ นี่ครับ วัดพระงามนะฮะ
ผมก็หนุ่มแต่งตัวน่ารัก
ขาดเสียไม่ได้นี่คือประตูแห่งกาลเวลานะครับผม ที่วัดพระงามนะฮะ
I like his outfit.
<laughs> ก็ถ่ายรูป ถ่ายอะไรก็ได้นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยครับ นี่คือบริเวณวัด พระงามนะครับ
And this is the same age or when would this have been built?
นะฮะ
Oh,
วัดพระงามมีเจดีย์อยู่ข้างใน
similar around maybe a bit newer, like 14, 15th century, but
นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับของอยุธยาอีกวัดหนึ่งนะครับผม
from the local.
คือวัดพระงามนะครับ ประตูแห่งกาลเวลานะครับ ที่วัด พระงาม นะครับผม เมื่อเรามาเที่ยววัดพระงามนะครับ ประตูแห่งกาลเวลานะครับ เราก็ ขาดเสียไม่ได้เลย ต้องมา ลองลิ้มชิม ขนมครกอะดั้งเดิมมากๆเลยครับ ของป้าแก้วนะครับ ป้าแก้วขนมครกนะฮะ เนี่ยครับ ป้าแก้วขนมครกนะฮะ มาทีไรก็ต้องมาชิม ฝีมือของท่านนะครับ นี่คือป้าแก้วขนมครกสวัสดีครับป้าแก้ว
สวัสดีค่ะ
จะมา ชิมอีกแล้วขนมครกนะครับ
ชิมได้
อันนี้ ขาย ถ้วยเท่าไหร่ครับ <coughs> กระทงเท่าไหร่
20 บาทค่ะ
20 บาทนะครับผม
เอาให้ชิมก่อนดีกว่า
อ๋อชิมก่อน <laughs> โอเค
ชิมเลยถูกใจก็ว่าไป
ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
นะครับ อื้อหือ ร้อนๆ
<laughs>
<laughs> ร้อนๆเลย โอ้โหเมื่อกี้ยังร้อน ยังร้อนๆอร่อยมากๆครับผมนี่มาทีไรต้องมาอุดหนุนป้าเขาทุกทีเลยนะครับ ขนมครกนี้ดั้งเดิมเลยใช่ไหมครับผม
รสดั้งเดิมแล้วก็
รสดั้งเดิมนะฮะ
คนทำก็คนดั้งเดิมเลยเนี่ยตรงนี้แหละ
<laughs>
เมื่อก่อนทำอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
ครับ
แล้วก็ย้ายข้ามมานี่มาบ้าน
อืมครับผม แล้วงั้นเอาลองเอามากระทงหนึ่งก่อนครับ20 บาทเนาะ
จ้ะ
นะครับ อร่อยมากๆครับผม กระทงละ20 บาท ถูกด้วยนะฮะแล้วก็อร่อยด้วยนะครับรสชาติสุดยอดเลยมาทีไรก็ ไม่พลาดนะครับต้องมา แวะป้าแก้วเขาทุกทีนะครับผมต้องมากินนะฮะ <laughs> ไม่กินไม่ได้ เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างนะฮะถ้ามาอยุธยามาวัดพระงามประตูแห่งกาลเวลา นี่นะครับ มีขนมครกป้าแก้วนะครับรสดั้งเดิมนะครับผมแล้วก็ขายมานานหรือยังครับ
4-5 ปีแล้วค่ะ
โอ้ 4-5 ปีแล้วครับ
เมื่อก่อนทำสลักหินกัน
อ๋อโอเคครับ
แต่นี้โควิด
ก็เลยต้อง
มันมาแล้วก็มีปฏิวัติมามันก็
ครับ
หายไปเยอะ
ครับ
ยิ่งตอนโควิดยิ่งเงียบเลย
ครับผม
เดี๋ยวจะแถมอันนี้ให้ไปชิม
โอ๊ยขอบคุณมากๆเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
ขอบคุณมากๆเลยนะครับอืม ได้แถมเนี่ยได้กล้วยทอดด้วยครับชิมกล้วยทอดด้วย <chuckles>
ได้ไปชิมถูกใจก็โฆษณาให้ด้วย
ครับผมครับๆได้เลยครับผมได้เลยครับขอบคุณมากๆนะครับ
จ้ะ นี่ค่ะ
นี่ครับ หลังจากเราได้ขนมครกแล้วนะครับ ป้าเขาแถมกล้วยทอดไปให้ด้วยให้มาชิมดู ชิมกล้วยทอดก่อนแล้วกัน อื้อฮือ กลมกล่อมกรอบ อร่อยมากครับผม อือฮึ อืมนี่ตามด้วยขนมครก อื้อฮือ สุดยอดจริงๆ ขนมครกป้าแก้วนะครับที่วัดพระงามนะครับประตูแห่งกาลเวลา มาก็มาลองชิมได้เลยครับอร่อยมากๆครับ อื้อฮือ โอเคครับผม